คลิปนี้เราจะพาไปชมโครงการใหม่ในภูกเกต็ตจากแรงคุณภาพด้านที่อยู่อาศัยอย่างสุภาลัยเป็นบ้านดีไซน์ใหม่ตั้งอยู่ในโซนฉลองห่างจากวัดฉลองเพียง800เมตรเดินทางสะดวกสบายใกล้สถานที่สำคัญต่างๆมากมายทั้งห้างสรรพสินค้าคาเฟ่ร้านอาหารรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของภูกเกต็ตโครงการนี้ชื่อว่าสุภาลัยพรีโมฉลองเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกัน จุดเด่นของโครงการนี้นะคะก็คือทำเลที่ตั้งที่อยู่ใกล้กับวัดฉลองค่ะซึ่งเราสามารถเดินทางเข้าออกโครงการได้ทั้งจากฝั่งถนนเจ้าฟ้าตะวันออกและตะวันตกทำให้เราสามารถเดินทางไปยังโซนสำคัญต่างๆได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นฝั่งราไวย์ฝั่งกระทุ้เมืองเก่าภูเก็ตและกระตากกระรน้นนอกจากนี้ยังใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆอีกมากมายทั้งโรงพยาบาลปั๊มน้ำมัน ทั้งโฮมโปรและโรตัสฉลองซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญของโซนนี้หรือจะไปเซ็นทรัลก็ไม่ไกลนะรวมถึงคาเฟ่และร้านอาหารฟินๆเอาไว้เช็คอินในวันหยุดยกตัวอย่างเช่นเลก,กิคาเฟ่เปิดใหม่โทนน่ารักน่ารักมินิมอลโฮม e มสคาเฟ่ฟิลลิ่งเกาหลีมีสระว่ายน้ำด้วยใครชอบเที่ยวทะเลที่นี่ก็ใกล้กับหาดกะตะกระรนเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ใครอยากไปเที่ยวเกาะชิลๆจากตัวโครงการก็ใช้เวลาไม่นานไปท่าเรือฉลองซึ่งเป็นท่าเรือหลักในการไปเกาะต่างๆหรือใครอยากไปไหว้พระทำบุญก็เดินทางได้ง่ายๆเพราะน้องจากจะใกล้วัดฉลองแล้วยังใกล้วัดพรใหญ่ด้วยค่ะมาดูแบบบ้านของโครงการสุภาลัยพิโมกฉลองกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันถึง2แบบไปกันเลย แบบแรกคือบ้านทาวน์โฮมดีไซน์หม่นชั้นขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำา1ห้องครัวที่มีประตูกระจกกัน้นแยกส่วนอย่างชัดเจนจอดรถได้2คันลิฟท์รูมเชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านหลังบ้านซึ่งสามารถจัดเป็นสวนพักผ่อนเล็กๆได้ทาวน์โฮมของที่นี่มีการแบ่งพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆทําให้ตัวบ้านดูน่าอยู่และไม่คับแคบพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกส่วน หลังนี้ราคาเริ่มต้น3.49ล้านบาทอีกแบบนึงคือบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์น2ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำสามารถจอดรถได้2คันเป็นบ้านแฝดที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวมากๆเพราะแค่มีส่วนของครัวที่ติดกับหลังข้างๆภายในบ้านโปร่งสบายชั้นหนึ่งมีลิฟวิ่ r งรูมและห้องครัวที่มีประตูกระจก้องการกลิ่นเข้าตัวบ้านมีประตูเชื่อมต่อส่วนซักล้างหลังบ้าน มีประตูหน้าต่างเปิดปิดหลายทางทำให้ลมพัดผ่านได้สะดวกด้านข้างของตัวบ้านสามารถจัดสวนเล็กๆได้ห้องนอนหลักมีพื้นที่ระเบียงที่สามารถออกมายืนรับลมชมวิวได้ด้วยห้องนอน2และ3ก็มีพื้นที่เพียงพอต่อการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นและมีหน้าต่างขนาดใหญ่ทุกห้องทำให้ภายในบ้านเย็นสบาย ตัวของโครงการสุภาลัยพรีโมตั้งอยู่ใจกลางฉลองแต่ยังคงความสงบไม่วุ่นวายมีระบบรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมงพร้อมกล้อง CCTV และเข้าออกด้วยบัตร Easy Pass ที่นี่มีสวนส่วนกลางสำหรับให้ลูกบ้านได้พักผ่อนช่วงยามเย็นอากาศดีมากเลยค่ะเราสามารถมองเห็นวัดฉลองและวัดพระใหญ่จากสวนแห่งนี้ได้ด้วยบอกแล้วว่าใกล้มากๆจ้า สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาบ้านโครงการดีๆมีคุณภาพเดินทางสะดวกสบายใกล้สถานที่สำคัญเราแนะนำสุภาัยพรีโมฉลองเลยจ้าบอกเลยว่าที่นี่เหมาะมากๆกับไลฟ์สไตล์แบบคนเมืองที่ต้องการบ้านในราคาที่คุ้มค่าน่าอยู่ภายใต้แบรนด์คุณภาพอย่างสุภาลายัยใครสนใจก็สามารถแวะมาชมโครงการกันก่นกอนได้นะคะรายละเอียดอยู่ข้างล่างนี้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย